สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่ครับ ซึ่งวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับผมเป็นรถเข้าใหม่ที่ไม่เหมือนรถเข้าใหม่นะครับผมเพราะว่าสภาพนี้เรียบร้อยมากเลยนะครับผมชนิดว่าศัพท์พ่อค้าเราก็เรียกว่าล้างโชว์นะครับผมเจอรถสภาพนี้ล้างโชว์เลยจริงๆลูกค้าล้างมาให้แล้วด้วยเอา ก่อนจะเอารถมาส่ง car care สปามาให้เรียบร้อยนะครับผมล้างล้างมาให้เรียบร้อยบอก อายกลัวรถไม่สะอาดนะครับผมเอารถไปล้างเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้ ซี อาร์ วี สองจุดสี่ S ปี สองพันยี่สิบ Minor Change ปรับโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าเจ้าของเดิมโอ้โหแทบร้องไห้เลยครับรักรถมากนะครับผมนะครับใครได้คันนี้ไปใช้สบาย ลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะครับผมคันนี้สีดำๆรถสีก็เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างที่บอกล้างโชว์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับรถสวยด้วยเกรด A นะครับผมนี่เลยเป็นไงห้องเครื่องนะครับผมกิ๊บกิ๊บเลยแห้งๆเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับรถสวยนะครับผมตัวนี้ บอดี้สวยเกรด A นะครับผมโอ้ประทับใจมากเลยเจ้ามันมันชอบใจตรงที่ว่าเจ้าของเดิมนี่เขาดูแลรักษาอย่างดีมากเลยนะครับ ขนาดจะขายเนี่ยดูโอ้โหไปล้างไปดูดฝุ่นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมล้างสีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเลยเรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ผมกระดงกระดุมมีให้หมดนะครับผมรถเบาะเรียบร้อยภายในเรียบร้อยผ้าหลังคาเรียบร้อยคอนโซลคอนโซล ไร้ซึ่งริ้วรอยนะครับผมสวยมากนะครับผมเบาะเบอะไม่มีทรุดไม่มีช้ำเลยนะครับ แผงประตูต่างๆนะครับผมนะใครได้คันนี้ไปนะครับอย่างที่บอก ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้ สองจุดสี่ S ปี สองพันยี่สิบ Minor Change ปรับโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า รถสวยเกรด A เนาะโอเคนี่ ด้านท้ายนะครับ ตัว S ก็จะเป็นห้าที่นั่งนะครับผม ก็พื้นที่สัมภาระเก็บของก็กว้างนะครับพับเบาะตัวนู้นด้านหน้าไปอีกก็ยิ่งกว้างไปอีกนะครับผมอ่ะสวยนะครับผมตัวนี้น็อตเดิมทุกอย่างนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับตัวนี้เดิมนะครับฝาท้ายก็เดิมนะครับผมอย่างที่บอกแล้วนี้รถสวยเกรด A ครับผม อ่ะ สีเรียบร้อยนะครับผมสีเรียบร้อยเลยนะตัวนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรละอย่างที่บอกล้างโชว์ครับผมคันนี้นะครับราคาก็ จับต้องได้นะครับผมคุ้มค่ามากๆนะครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองปี สองพันยี่สิบ ปรับโฉมแล้วนะ minor change ละนะครับผมมีปรับโฉมด้านหน้าอะไรด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับกับรถสวยๆเจ้าของเดิมดูแลเรียบร้อยรักษาเป็นอย่างดีเลยครับคันนี้ย้ำให้อีกทีเลย มาเห็นสภาพนี้กันเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วรถพร้อมให้ลูกค้ามาทดสอบมา test มาลองขับได้เลยครับผมที่โตออโต้คาร์ครับผมสำหรับวันนี้หมดหน้าที่บอยแล้วครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ